สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าวาเซสลาฟเซาส์ผู้ว่าการแคว้นเซอร์นิฮิฟในยูเครนเปิดเผยนะครับว่ารัสเซียยิงจรวดสามลูกโจมตีที่พักอาศัยในย่านชานเมืองเซอร์นิฮิฟเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งรายบ้านเรือนประชาชนหลายหลังได้รับความเสียหายอย่างหนักและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อยสี่คนด้วยกันผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นภายในเมืองซนิฮิฟที่ตั้งอยู่ทางเหนือของกรุงเคียฟห่างจากชายแดนรัสเซียประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรการโจมตีของรัสเซียในวันเดียวกันยังฆ่าชีวิตคนขับรถบรรทุกใกล้กับกรุงเคียฟอีกหนึ่งรายกับนักโทษในแคว้นซาปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนอีกหนึ่งรายตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแต่ไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมแต่อย่างใดอีกด้านหนึ่งนั้นยูเครนก็โจมตีพื้นที่ข้ามพรมแดนในรัสเซียเช่นเดียวกันเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นเบรียนของรัสเซียอีกรายเสียชีวิตจากโดรนโจมตีใกล้กับแนวรบในแคว้นครูดรัสเซียและยูเครนยังคงยกระดับการโจมตีตอบโต้กันทางอากาศตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อสร้างความได้เปรียบก่อนหน้าการเจรจายุติสงครามที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่ากองทัพรัสเซียส่งโดรนกว่า สามร้อย ลำและขีปนาวุธประมาณ ยี่สิบ ลูกรวมถึงขีปนาวุธทิ้งตัวโจมตีเมืองและหมู่บ้านยูเครนหลังจากเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง สาม วันทหารยูเครนสามารถยิงสกัดอาวุธรัสเซียหรือทำให้หมดสภาพด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เป็นจำนวนมากแต่น่าเศร้าที่บางส่วนนั้นโจมตีโดนเป้าหมายทำให้ประชาชนต้องมาบาดเจ็บและเสียชีวิตพร้อมใช้โอกาสนี้ย้ำว่าจำเป็นที่ยูเครนและพันธมิตรจะต้องรักษาและพัฒนาขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศโดยเฉพาะการป้องกันทางอากาศต่อไปซึ่งสัปดาห์หน้าเขามีกำหนดประชุมและเจรจาหลายหน่วยงานเกี่ยวกับการเสริมความแข็งแกร่งระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รัสเซียนั้นได้มีการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆของยูเครนอย่างต่อเนื่องหลังจากที่พวกเขานั้นโจมตีมาก่อนหน้านี้และยังคงยึดพื้นที่ต่างๆในภาคตะวันออกของยูเครนได้เพิ่มมากขึ้นในขณะที่ยูเครนนั้นก็ยังไม่ลดละในการที่จะตอบโต้ฝั่งของรัสเซียเพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบนะครับในการที่จะนำไปสู่การเจรจาเพื่อยุติสงครามในอนาคตในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นยังได้ปลุกใจประชาชนชาวยูเครนนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวยูเครนนั้นคงจะต้องร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะดำเนินการต่อต้านรัสเซียกันต่อไปก็คงจะต้องดูนะครับว่าหลังวันที่ ยี่สิบ ที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นขึ้นรับตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นจะเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ